สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูพี่สมหมายนะครับ นะพี่สมหมายนะครับขายลอตเตอรี่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ บ้านรุ่นนะครับ ท่านก็มาขายที่นี่ประจำนะครับ ผู้มีเซนส์อีกคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ขายลอตเตอรี่ผู้มีเซนส์งวดที่ก่อนก็ให้ หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับเต็มๆนะครับ เกือบไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าวิ่ง ซื้อขึ้นซื้อลงก็เต็มๆเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับพี่สมหมายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พี่มาที่กระท่อมหลวงปู่ประจำไหมครับ
ครับประจำครับ
ประจำเลย
มาเกือบทุกวัน
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ด้วยใช่ไหมหลวงปู่สวง
ครับเป็นลูกศิษย์ด้วยนี่ มีลูกเหรียญหลวงปู่มาด้วย
อ๋อ มีหลวงปู่มาด้วย
ครับ
เดี๋ยวสิ โอ้ยทำไมสวยจังเลยนะพี่ นี่ไม้ไม้ประดู่บ่เนี่ยไม้
ใช่ไปดูไม่พยุง
ไม้ไม้ประดู่ไม้พยุง
ไม่พยุง
ไม้พยุง อ๋อไม้พยุง โอ้สาธุมีจีวรหลวงปู่ด้วย
ครับ
อ๋อ ลูกศิษย์หลวงปู่โดยตรงตัวนี่เคารพหลวงปู่เนี่ยเคยเห็นหลวงปู่ไหม
ครับเคารพหลวงปู่ตลอดครับ
เคยเห็นหลวงปู่ไหม
ไม่ไม่เคยเห็นครับเพิ่งเห็นเห็นแต่ตอนละสังขารแล้ว
ไม่เคยเห็น เอาตอนละสังขารหรือถึงเห็น
ครับ
อ๋อ จ้าจ้าอืม
ผมมาอยู่ที่นี่ได้สามปีสี่ปีสี่ปี
อ่ะพี่คนจังหวัดไหนครับเนี่ย
คนสุรินทร์เหมือนกันเลย
คนสุรินทร์
ครับ แต่อยู่โซนกาบเชิง
โซนกาบเชิง
ครับ
อ๋อครับแล้วก็
แต่เคารพแกตลอดแหละมายังไงก็มาหาแกตลอด
ขับมาไหว้ท่านตลอดเลย
ครับตลอดตลอด
เห็นว่าพี่ว่าเวลาอธิษฐานหลวงปู่ให้หลวงปู่ช่วยไม่ว่าจะขายลอตเตอรี่ไม่ว่าจะอะไรในส่วนมากแผงลอตเตอรี่ของพี่เนี่ยจะถูกบ่อยมาก
ครับ
คนถูกบ่อยไหมพี่
ครับถูกครับงวดนี้ถูกรางวัลที่สองครับ
ถูก งวดนี้แผงลงพี่ถูกรางวัลที่สอง
ครับ
โอ้นะครับ
ที่ตับขามครับ
อืม ถูกรางวัลที่สองอ่ะทำไมพี่ไม่เอาไว้เลย
ครับ <laughs> มันเหลือหกสิบใบสุดท้ายนะไม่รู้
เหลือหกสิบใบสุดท้ายเลย
สุดท้าย แต่ผมไม่ได้ขาย ผมฝากแฟนไปขายไปถูกรางวัลที่สองเขาเลย
ถูกบ้านไหนบ้าน
บ้านตะพรามครับ
บ้านตะพรามถูกรางวัลที่สอง
ครับ
โอ้ไกลๆกันนี่เอง
ครับ
กี่ใบครับรางวัลที่สองเนี่ย
ใบหนึ่งครับ
ใบหนึ่ง
ครับ
โอ้น่าจะเป็นทิศพันธ์เนาะ เสียดายมากเลยโอ้โห
<laughs>
อ่ะแล้ว
แต่แต่หลวงปู่แกก็ให้เรื่อยนะ ตามจริงอ่ะ
แต่ ครับแล้ว
ฝันก็ฝันดีๆวันนั้นที่ขอหลวงปู่อ่ะขอหลวงปู่ว่ามากราบหลวงปู่แล้วบอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่ให้ลูกฝันวันนี้ได้ฝัน เมื่อวานนี้ฝันแล้ว ฝันเมื่อวันก่อนเนี่ยฝัน ฝันว่ารถตัวเองคว่
ฮะ
ำรถตัวเองคันสีเขียวเนี่ยคว่ำ
ความขนาดไหนเอามาไหมวันนี้
ไม่ไม่ได้เอามาครับ มันมีหกหกสองสอง
หกหกสองสองเบิ้ล
ครับ มีหกหกสองสองมันคว่ำมันถอยหลังมันคว่ำ
หกหกสองสองมันคว่ำ
คว่ำแล้วผมผมไปตามรถคันนี้นี่ ไปตามรถคันนี้นี่ คันนี้ไปส่งโรงพยาบาล
ไอ้ไอ้พี่ผม
เออ
ข้องใจรถคว่ำทะเบียนหกหกแล้วก็สองสอง
นี่มันจะเป็นเลขอะไร ผมยังตีนึกออกไม่ได้
หก อ๋อหกหกหกก็เป็นเก้า
ครับ
มันคว่ำก็ตีลังกากลับเนาะเป็นเก้า
ครับ มันหงายท้องเลยแต่หันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะ
หงายท้องอ๋อ อืม
ผมนั่งกับลูกสองคน ลูกบาดเจ็บนิดหน่อย
อืมเป็น สองก็จะเป็นเจ็ดได้ไหม เก้าเจ็ด
ไม่ผมยังนึกไม่ออกเลย
ก็เราก็ อ๋อตีความฝันไม่ออกทะเบียนหกหกสองสองหรือว่าตรงตรง
ครับ งวด งวดที่แล้วผมฝันอย่างนี้เนี่ยฝันว่าฝันว่าผมไปได้เมียอยู่ซอยสิบหก
โอ้
เมื่องวดที่แล้วที่ผมลงไปเนี่ยในซอยสิบหกผมก็ไม่น่าจะขึ้นขึ้นซื้อลงผมไปซัดเอาตัวเดียวเลย
เอา โอ
ตรงๆเลยหนึ่งหก
้ หนึ่งหกเต็มเต็มซื้อหมดเลยใช่ไหมลอตเตอรี่มีเท่าไรเอาหมดเลย
ครับ มีสามสิบสองใบครับผมเก็บใบ
ที่ ฝันว่าได้ได้เมียอยู่ซอยสิบหก
เลข นะงวดที่แล้ว
อ่ะทำไมพี่ไม่ไปเอาซอยสิบห้า
เอ้
โอ้เสียดายเนาะโอ้
ยแต่ว่า มันน่าจะลงสักหน่อย
น่าจะลงสักหน่อยนะว่าไปเอาซอยสิบห้าเนี่ยพอดีเลยนะพี่โอ้
<laughs> พอวันหลังก็ฝันไปซอยสิบห้านั่นแหละแต่ไม่คิดว่าเลขมันจะลง
อ๋อมีมีฝันตามมาอีก
<laughs> ตามมาอีกแต่นี่ผมฝันว่ารถคว่ำนี่มันจะตามมาเมื่อคืนฝันว่าได้ลูกลูกสาว
ฝันได้ลูกสาวด้วย
ครับฝันว่าได้ลูกสาวสวยสวยลูกสาวตัวเล็กน่ารักกันเนี่ย
อืมแสดงว่า
แสดงจะได้หวยอยู่ผมคิด
จะได้หัวอยู่
แต่มันยังไม่ไม่ชัดนะผมก็เลยไม่อยากจะลงไปบอกตัวว่ามันตัวนู้นตัวนี้
มันตัวโน้ตัวไหน
ครับ
แต่
ยังยังไม่บอกตัวเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวจะจะจะบอก
แต่อยู่ในใจเลยใช่ไหม
อยู่ในใจแล้วแต่ว่า
ไม่ไม่บอกก็ได้ก็แค่เกริ่นเกริ่นมานิดนึงแบบเฉียดเฉียด
<laughs> ก็มีสองสองนี่แหละผมยังนึกสองสอง
กับหกหก
ครับหกหกนั่นแหละที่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 เกินเกินไว้
อ๋อ ทะเบียนรถ
ครับ แต่ตอนนี้ก็
อืม
มันมีอยู่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งที่ผมไปตามรถคันนี้ไป ไปไปโรงพยาบาลเนาะไปโรงพยาบาลให้พี่สาวโทรตามทีนี้ ผมไปตามนี่ให้คนนี้ขับไปนี่รถรถเขานี่ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเนี่ยผมก็เก็บไว้แล้ว
แปดศูนย์หนึ่ง
ครับ
โอ้แปดศูนย์หนึ่งอืม
ครับ นี่ผมเก็บเอาไว้แล้ว
เป็น เพราะอะไรพี่ที่เอาแปดศูนย์หนึ่ง
เพราะว่าผมไปตามรถนี้ไปส่งไงไปตามส่งก็เลยเอารถส่งตัวนี้ไปส่ง
อ๋อ อืม
แล้วบวกกับคันนี้มันร้องด้วย
รองตอนไหน
มันร้องเมื่อคืนคืนวันก่อน
รองที่นี่เลยบ่
ไม่ร้องที่บ้านมันมันร้องมันร้องเหมือนรถคันนี้เลย
อ๋อ
เออก็เลยผมผมก็เลยเซ็นเอา
งวด
เอาแปดศูนย์หนึ่งไปก่อน
ครับงวดที่ผ่านมาเห็นว่าทะเบียนรถของพี่แนงเนี่ยพี่แนงนี่ร้องทั้งคืนใช่ไหมพี่
ร้องทั้งคืนนั่นแหละผมได้ตัวนั้นแหละผมพอมีโชคกับเขาด้วย
ที่ที่
แล้วก็
หนึ่งหกพี่ไม่ได้
หนึ่งหกไม่ได้ถ้าถ้าถ้าถูกหนึ่งหนึ่งหกกับ เก้าห้านะจะได้ทั้งสองอย่าง
โอ
แต่งว้ดเมื่อกี้ได้หลายคนอยู่เพราะว่าในหมู่บ้านถูกเยอะ
ถูกหมดเลยถูกเยอะมากเลย
ครับในผมผมผมก็เป็นคนขายให้เขาด้วยนะเขาก็เลยถูกหลายคน
อืม
บอกเขาด้วย ไอ้ไอ้เก้าห้าเนี่ยสวยมากเลยเก้าห้าผมไม่ได้ไปเกรงไอ้เก้าห้าผมเกรงหนึ่งหกผมก็เลยไม่ได้เยอะ
เก้า
เอาลอตเตอรี่ไปเยอะไอ้เก้าห้ามันไม่มีในลอตเตอรี่มันไม่มีขายหมดก่อน
อ๋อที่จริงมีก็ไม่ถูกเนาะก็ว่า
ถ้ามีก็ไม่ถูกมันอยู่บน
บนเนาะอืม
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็คงจะได้
คงจะได้อยู่
<laughs> ไม่ไม่ลงไป สามตัวนะ
ครับ โอ้โห
จริงๆก็อยากให้ฝากท่านผู้ชมเลยเลยอยากเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวค่อย ค่อยให้มันนึกนึกได้ให้มันแม่นๆกว่านี้ก่อนค่อยจะจะบอกอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆวันออก
ไม่ ครับเด็ดเบื้องต้นตอนนี้ก็คือฝันว่ารถคว่ำแล้ว
ให้มัน ครับ
หงายท้องเลย ทะเบียนเก้าเก้าหกหกนะครับทะเบียนสวยมากเก้าเก้าหกหก อ่า
สองสองหกหก
โอ้สองสองหกหกเนี่ย
เออสอง
ทำไมเคลื่อนอย่างนั้นนั่นนะ
เออเก้าหกหกมันจะอาจจะเก้าหกหกแล้วมั้ง
สองสองหกหก โอ้ใช่เก้าเก้าตัวเดียวกันเนาะอืม
<laughs> มันกลับหัวก็ได้มันกลับเออกลับหัว
กลับหัวว่าคว่ำและกลับหัวเนาะ
มันจะกลับหัวบ่ เก้าเก้าก็ได้
ครับส่วนมากพี่จะเดินขายตามกระท่อมหลวงปู่
ครับผมมาขายอยู่นี่ประจำมาประจำเพราะว่าอยู่กับหลวงปู่ตลอด
อ๋อ
ผมเคย เคยขอหลวงปู่ตัววันนี้ วันนั้นน่ะ หลวงปู่ขอหลวงปู่ว่าหลวงปู่เหลือเลขร้อยสี่สิบใบหลวงปู่ ว่า ให้ผมขายเสร็จวันนี้นะหลวงปู่ฝนตกด้วยวันนั้นนะ ให้หมดวันนี้ผมพูดเล่นๆเลยแต่ว่า เป็นจริงๆ ผมออกไปหน้าถนนนี่ก็ซื้อของผมหมดเลย <laughs> หนึ่งร้อยสี่สิบใบ
ครับ
ผมยังขนลุกเลยมันเชื่อเลยหลวงปู่บารมีหลวงปู่แรงมาก
ครับ
ดีมาก
คุณพี่เชื่อหลายๆคนก็มีความเชื่อเชื่อด้วยตัวเองไม่ได้เชื่อว่าใครแนะนำนะ
เชื่อครับ เชื่อด้วยตัวเองครับ ไม่ไม่ไม่มีใครแนะนำผมมาอยู่เท่าไหร่แล้วสามสี่ปีแล้วอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมเชื่อ
และก็หลายท่าน
ครับ
ไม่ว่าจะ
ผมเชื่อจริง
จริงไม่ว่าจะพี่เล็กอยู่อ่าฟรีแลนซ์ไม่ว่าหลายคนนะครับที่อยู่ตามประเทศน่ะ
นี่รถร้องร้องอยู่ตรงนี้นะคันก่อนยังออกเลย เออเก้าเจ็ดนี่นี่ร้องตรงนี้นี่นี่ร้อง
รถร้อง รถจากจากไหนมาครับร้อง
รถจังหวัดไหนกาฬสินธุ์เหรอ
มาก็ร้องเลยใช่ไหมฮะ
ร้องเลย
อืม
นั่นแหละร้องเลยออกจริงๆด้วยสองตัวไม่มีใครสนใจนะ
โอ้ครับ
เนี่ยเอาเอาโอนตู
ครับเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ
เพราะว่าผมอยู่นี่ผมผมไม่ใช่ผมว่าพูดเข้าข้างแต่ผมผมเชื่อในความศรัทธาของ
รู้เลย
หลวงปู่หลวงปู่มีบารมีแรงมาก ผมเชื่อว่าดวงวิญญาณแกอยู่ตรงนี้
อืม
แกวนเวียนอยู่นี่
ครับ แล้วอธิษฐานจิตว่าอยากทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
อ๋อ
อธิษฐานอยาก ได้นู่นอยากได้นี่เออให้ลูกอยู่ดีสบายผมก็ไม่เจ็บไม่ไข้ผมก็ดีแล้วผมเดินทางปลอดภัยไปมาปลอดภัยผมก็ดีใจแล้ว ก่อนจะไปก็ไหว้กลับมาก็ไหว้ กราบแกตลอด ไม่เคย
แล้วขายลอตเตอรี่ไม่หมดก็จะขอ
เออ
ดลบันดาลท่าน
วันวันไหนขายเหนื่อยๆ <laughs> วันไหนขอเหนื่อยๆว่าหลวงปู่ช่วยลูกด้วยเราจะยกนี่ไหว้
ไหว้
เออว่าให้ให้ผมขายหมดเด้อวันนี้ให้ผมขายได้เด้อวันนี้ก่อนออกจากบ้านเหมือนกันตอนจะกลับบ้านก็เหมือนกันให้เดินทางปลอดภัยผมจะยกไหว้ตลอดนี่หลวงปู่อยู่นี่
พี่ อืมถ้าใครมี
เหมือนอบอุ่นเลย
มีเหรียญหลวงปู่นะครับจะเป็นรุ่นไหนก็ได้ส่วนมากนะ
ครับ
คือมีความขลังศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ
ครับ
นะครับหลวงปู่ไม่จำเป็นที่จะต้องรุ่นนี้
ครับไม่จำเป็นต้องรุ่นไหนแล้ว
นะ เพราะว่ารุ่นนี้ก็
มัน
ก็ไม่แตกต่างกันหรอกปลุกเสกมาแล้วขอให้รูปหลวงปู่
ครับ ครับ
นะครับ
ถ้าใจเรามีความศรัทธาความเชื่อของเราความมั่นใจของ
ครับ
หลวงปู่ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ต่อให้คุณผู้ชมซื้อบูชาเหรียญหลวงปู่สวงสักอ่ะสักล้านหนึ่งอ่ะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่มีความศรัทธาเนี่ยอย่าหวังว่าจะมีความ
ครับ
ขลังหรือศักดิ์สิทธิ์นะเนาะ
ไม่ศักดิ์สิทธิ์
ครับมันต้องอยู่ความศรัท
มันต้องมีความเชื่อและความศรัทธาด้วย ต้องรักหลวงปู่จริงด้วย
ครับ ไม่ใช่เอาไปแล้วไปไปทดลองดูว่าหลวงปู่จริงไหมขลังไหมไปทดสอบไม่ได้เนี่ยหลวงปู่ไม่ใช่เลยนะครับ
อืมมันไม่ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นไม่ใช่ผมว่า
เนาะ
ความศรัทธามันอยู่ที่ใจ
ครับ
ใจลึกๆของส่วนบุคคลเลย
แล้วไม่
ผมอยากให้ เคารพหลวงปู่ด้วยใจจริง
ผมเชื่อว่าหลวงปู่จะช่วยตอนเมื่อเรามีประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ไปเชื่อว่าตรงนั้น
เชื่อจริงๆมีมีมีผมผมเล่าเรื่องมีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
ผมขับรถ ออกจากปั๊มน้ำมันผมกล้องหลวงปู่นี่แหละไปจากหลวงปู่นี่แหละผมมองไม่เห็นมันติดมันติดไอ้หน้ากระจกนะ ไอ้รถรถมันวิ่งทางตรงแล้วมันวิ่งแรงแป๊ดมันหักหลบผมปึ๊ดหนึ่งนะ ผม เหลือนิดเดียวผม แต่มันหลบได้ยังไงแต่ว่าผมเกือบจะตายแล้วผมคิดว่าตายแน่ผมคิดว่านะเต็มลำเลยนะ
อ๋อ อืม
ผมลัดลัดหน้าเขานะมันมาถึงอย่างนี้แต่มันก็หักหลบได้นะ
มอ มอไซค์
ผมรถยนต์
อ๋อ
รถยนต์ต่อรถยนต์
อืม
ผมมันบังไอ้ตรงที่ขับเนี่ยผมออกจากปั๊มน้ำมันจากแนงมุด
อ๋อ อืม
วันนั้นโอ้ยผม ผลหน่อยนึงเนี่ยผมผมยกไอ้นี่ขึ้นทันทีเลย ยกหลวงปู่ขึ้นทันทีเลยว่าผม ผมรอดมาได้นะผมผมตกใจยังไม่หายตอนนั้นน่ะ
ครับ
ผมเชื่อจริงๆผมเชื่อ
เชื่อบารมีหลวงปู่นะครับอ๋อ
ครับเชื่อบารมีหลวงปู่
ผม
ช่วยเราจริงๆเลย ขับรถออกไปยังไปจอดสันอยู่นะสัน <laughs> เออสันมันมันมันตกใจนะไปลัดหน้าเขาด้วยเนี่ย
สั่นกลัวเลย ทุกวันนี้ ไม่กล้าถอดเลยใช่ไหมพี่ถอด
ไม่กล้าถอดไม่กล้าถอดเดี๋ยวนี้
อาบน้ำเลยล่ะอาบน้ำ
วันไหนลืมเนี่ยผมจะวันไหนลืมลืมของหลวงปู่มาเนี่ยผมจะจะขายหวยไม่ได้กระวนกระวายเลย
กระวนกระวายเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
ถ้าผมไม่ได้เอามาผมจะ เมียจะเอาตามมาให้
ขนาดนั้นเลยบ่
เมีย ครับขนาดนั้นเลย
โอ้
ผมผมผมถึงขนาดนั้นนะ เมียวันนั้นเมียก็เอาตามมาให้มันผมลืม
ลืม
ผมรีบเกินไปผมลืมหลวงปู่โอ้ยมาถึงบ้านชำเบงแล้วจะกลับไปได้ยังไงเนาะมันพอดีเมียเอามาให้
โอ้โหรู้เลยว่าถ้าไม่เอามานี่ขายลอตเตอรี่ไม่ออกแน่นอน
เหมือนมันมันมีความมั่นใจตัวเอง
ครับ
มันมันเหมือนเราศรัทธาเหมือนเราขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับ
โอ้นี่พี่สม
แล้วเรื่องความเชื่อนะครับผมผมแค่ความเชื่อจริงๆนะผมเชื่อ
ความเชื่อ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่พูดให้เชื่อตามนะครับเพราะว่า
ผมไม่ได้ให้พูดเชื่อตามแต่ผมพูดไปความเท็จจริงของ
พูดถึงความเชื่อของเจ้าของเนาะครับ
จากจากใจของตัวเองนะ
ครับ
ที่ศรัทธาแกนะ
ครับผมโอ้นี่ครับ
นี่นี่วันนี้ผมก็แนะนำให้พี่เขาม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 าไหว้ถวายว่าว
อ๋อ
แกบอกว่าแกดวงไม่ค่อยดีโชคไม่ค่อยมีอย่างนี้นะลองทดลองดูมาลอง ถวายว่าวหลวงปู่ดูเผื่อเห็นเขาโชคดีหลายๆคนนะ ผมก็เลยแนะนำให้แกมา
โอ้ดีมากพี่ได้บุญเยอะ
แนะนำให้แกมาเดี๋ยวมีหลายๆเขาจะมาอีก
แนะนำ อืมแนะนำให้ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นสิริมงคลสิ่งที่หลวงปู่สวง
ครับ เพื่อมันจะมีโชคมีลาภ ไม่มีเคราะห์ไม่มี เจ็บไข้ได้ป่วยมันจะได้สบายขึ้นผมว่า
พี่รู้ไหมว่าพี่คุยเรื่องหลวงปู่สวงแล้วลมมาเลยเนี่ย
<laughs>
จากแดดร้อนๆเห็นไหม
เนี่ยผมผมยังขนลุกตู้ตู้เวลาคุยนะ
นั่นนั่นนั่นแหละผมรู้เลยนะหลวงพี่
ผม
สัมผัสได้เลยใช่ไหม
ครับสัมผัสได้
ที่แรกไม่ค่อยดูอะ
ไม่มาอยู่แรกๆผมไม่เคยรู้หรอก
ครับ
ที่ที่ก่อนๆเนี่ยผมมาก่อนเพื่อนเลยนะตรงนี้น่ะมาเงียบกริบเลย
อืม
ผมจะมาเลาะอยู่เลาะอยู่อย่างนี้แหละอยู่ไป
อืม
ซึมซับซึมซับรู้รู้ความศรัทธาของหลวงปู่ รู้รู้บารมีหลวงปู่แรง แรงมาก
ครับพี่รู้ไหมว่าพี่คุยเรื่องอะไรเรื่องว่าว
มาอยู่ ครับเรื่องว่าว
ว่าวกับลมนี่พร้อมกันเลย
ครับว่าว
คุยเรื่องว่าวปุ๊บนี่ลมแรงมาเห็นไหมพี่มันสัมผัสได้ครับเนี่ยลองสัมผัสได้
สัมผัสได้
เป็นบุญบารมีของพี่นะที่แนะนำให้เขาถวายว่าว
ว่าวหลวงปู่ นี่จะมีอยู่ประมาณสามสี่รายจะจะจะมาถวายว่าวจะถามเขาถามนี่คนพี่คนนี้เนี่ยรู้จักผมดีผมขายหวยให้แกตลอด
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยก็เลยแนะนำให้เพอแกมาแกไม่ค่อยมีโชค
ใครราง ใครรางวัลที่หนึ่งให้ผมบ้างเด้อ
ครับ
ที่สองก็เอาไปแล้วงวดนี้ก็เหลือรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยตา อยากอยากให้ได้เหมือนกันเลย
อ่ะฝันว่าเน้นอีกหนึ่งคือทะเบียนรถ
ครับ ครับทะเบียนรถ
สองสองกับหกหกบ่
ครับ
อ่าทะเบียนรถ
สองสองหกหก
สองสองหกแต่ฝันเอารถคว่ำด้วย
ครับ
อ๋อ
จะตียังไงผมยังนึกไม่ออก
ตียังไงก็นึกไม่ออกอ่ะคุณผู้ชมไปตีเอาเองเด้อ
มันถอยหลังนะมันคว่ำเนี่ยมันถอยหลัง
โอ้ถอยหลังด้วย
ครับถอยหลัง
เอา ถอยหลังแล้วคว่ำเอ้ยตียังไงเนาะเนี่ยสองสองหกหก ไม่ใช่เก้า โอ้บอกไม่ถูกนะคุณผู้ชมไปตีเอาแล้วก็
ผมผมคิดอย่างนี้ผมนึกอย่างนี้นะ ถอยก็ถูกแล้วผมคิดอย่างนี้เราคิดง่ายๆนะถอยก็ถูกแล้ว
ถอยก็ถูกแล้ว
ตอนออกหนึ่ง ตอนออกหนึ่งนั่น ตอนออกหนึ่งเก้านะ
อืม
ผมฝันว่าผมได้ลูกน้อยผมถูกเลยผมบอกถูกนะหนึ่งเก้าตัวเดียวเลยผมถูก
ไม่เลขไม่เยอะด้วย
งวดนั้น ครับเลขตัวเดียวผมบอกเขาตัวเดียวเลย
อันนี้ก็ตัวเดียวงวดที่ผ่านมาก็ตัวเดียวหนึ่งหกตัวเดียว
ก็ตัวหนึ่งหก
ตัวเดียวเลย
อืมตัวเดียว งวดหนึ่งหนึ่งเก้าแม่นมาก
โอ้หนึ่งเก้าก็คือมาหลายงวดเลยเนาะ
ครับหนึ่งเก้ามันมันข้ามกับงวดก่อน
ถูกมาหลายงวด ครับคือถูกมาหลายงวดฝันแม่นหลายงวด
ครับ
งวดนี้น่าจะเป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วบ่เนี่ย
งวดที่สาม
งวดที่สาม
น่าจะงวดที่สามผมคิดว่าถูกแน่งวดนี้
ครับขึ้นขึ้นลงลงนิดหนึ่งเด้อคุณผู้ชมนะครับฝันว่าได้เมียซอยสิบหก
ครับ ถอย มันก็ออกหนึ่งห้า
แต่ว่าถ้าคุณพี่ไปได้เมียซอยสิบห้านี่ก็พอดีแล้วเสียดายมากเลย
โอ้ยถูกถูกบานเลย
โอ้โหบอก
ไม่ถ้างั้นคนก็ก็ถูกนะพวกที่ไปซื้อหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหก
พอหนึ่งหกก็อั้นเนาะส่วน
ครับหนึ่งโอนเขาเขาอั้นเขาซื้อหนึ่งห้าได้หลายคนอยู่ครับ
ได้หลายคนอีกอ๋อ
ไอ้ลูกค้าผมนะที่ที่เขาถูกได้หลายคน
อืม จัดว่าหนึ่งห้าเนี่ยมีไม่มีเหลือเลยเนาะ
ครับหนึ่งห้าไม่มีงวดนั้นไม่มีเลย
เอาพี่ชอบเลขไหนอ่ะตอนนี้
ผมชอบสองสองครับตัวนี้พี่ชอบสองสอง
สองสองชอบสองสองแล้วก็
ครับสองสองหกหก
หกหก
แน่ผมแต่ความชอบของผมเนี่ยมัน
อ่ะดูคุณพี่เก็บไปเลยนะครับโอ้มาดูเนี่ยเก็บไปแล้วบ่สองสอง
หกหกผมซื้อเขามาด้วย
ใครมีก็ซื้อมาหมดเลยพี่ซื้อกี่ใบเลย
ซื้อซื้อนี่นี่นี่เมื่อเช้านี่เจอก็ซื้อมา นี่นี่นี่ผมเพิ่งเจอมาได้ไม่กี่ใบเอง
โอ้เจอหกหกนี้เอาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
หกหกหกสองสอง
หกสองสอง
ครับแต่หกหกยังไม่ได้เก็บครับ
อืม หกหกยังไม่ได้เก็บหกสองสองเอาเก็บแล้วนะสองสองอ๋อ อันไหนคุณพี่เขาเก็บ เดี๋ยวทำเป็นเคล็ดบ้างนะทิศพันธ์จะทำเป็นเคล็ดบ้างนะ <laughs> คลิปเคล็ดพิทัศน์ก็คือวางเงินให้แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงใดตรงหนึ่งเนาะ
นี่สองสองสามตัวก็ยังเอาเลย
สองสองสามตัวก็ยังเอาเลยเนาะเนี่ยโอ้นี่ฮะโอ้ฝันแน่นอนจริงนะ
ผม นี่
เก้าเก้าหรือเก้าสองไม่แน่ใจนะเขาเดายากเนาะ
ผมมันมันกลับเนาะมันกลับหัวเนาะมันกลับหัวผม
มันกลับเนาะ รถคว่ำ
เนี่ยผมยังนึกไม่ออกผมเก็บไว้ก่อนผมนึกไม่ออก
เก็บไว้ก่อน อ๋อ
ผมนึกไม่ออกผมเก็บไว้ก่อน ถ้ามันฝันยังไงคาดเคลื่อนยังไงเดี๋ยวผมค่อยหมุนไปอีกครั้งหนึ่ง
หมุนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวอาจจะมาตามพี่ก่อนหวยออกอีกรอบหนึ่งเผื่อฝันอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ วันนั้นน่ะพี่ที่เขาลง YouTube ไปที่ให้หนึ่งหกน่ะเดี๋ยวใกล้วันผมจะโทรบอกใกล้วันผมดันไปได้ไอ้ ไอ้เก้าห้าที่รถร้องนะ
รถลองก็เลยไม่
ผมก็ไม่ได้โทรหาเลยผมมัวแต่วุ่นกับหวยผมนะ
หมดตะวุ่นกับเก้าห้า
เออวุ่นกับไอ้ขายหวยเนี่ย
โอ้ อืมอ่ะ
หวยผมก็เหลือเยอะเนาะ ก็เลยมันไม่ได้โทรหาแกก็บอกเอาเบอร์โทรไว้ให้
ครับเดี๋ยวถ้าใครมีดวงเนี่ยเดี๋ยวจะผมจะ อ่าซื้อกับเพลงพี่นั่นแหละอ่ะ
ครับ
เพื่อมีดวงเพื่อมีโชคมีลาภด้วยกันเด้อกับพี่สมหมาย
ครับครับ
ผู้มีเซนส์แล้วก็ศิษย์หลวงปู่สวงที่แท้จริงด้วย
ครับ
ครับโอเคครับพี่มีอะไรจะฝาก เอฟซีช่องไหมครับ
ครับก็ฝากให้
ขุมทรัพย์พญานาคอ่ะ
ท่านผู้เออ แฟนขุมทรัพย์นั่นแหละ ก็ก็ฟังไว้เผื่อมันเป็น บุญอานิสงส์หลวงปู่ที่จะให้เราก็คิดไว้ แล้วคิดไว้ ว่าตัวไหนมันคือไม่คือก็คิดไว้ในใจ
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆวันเราก็เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ เป็นแนวทางนะครับถ้าชอบก็ เอาถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
ครับ
ครับหกอ่าหกหกสองสอง
ครับ
ทะเบียนรถฝันว่ารถคว่ำนะครับคุณผู้ชมไปคิดเป็นแนวทาง
ครับ ครับ
สาธุสาธุขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ